สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ครูอ้อนะคะคุณครู Kittima Viwarcho สอนในรายวิชาแนะแนวนะคะ วันนี้จะมาพบกันในเรื่องของการแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ การแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ คือพฤติกรรมการแสดงออกด้วยคำพูด หรือกริยาอาการ ว่าเรามีความคิดเห็นนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยไม่ปิดบังหรืออ้อมค้อม ด้วยความสุภาพตรงไปตรงมา ในเวลาที่เหมาะสม โดยไม่ก้าวร้าว การแสดงออกอย่างเหมาะสมยังเป็นการรักษาสิทธิ์ หรือเป็นการแสดงสิทธิ์ของนักเรียนที่พึงกระทำในโลกปัจจุบันของการใช้ชีวิตเพื่อให้ทันต่อยุคสมัย ความมั่นใจในตนเองนั้นส่งเสริมและมีผลกับการแสดงออกอย่างเหมาะสมของนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลการแสดงออกอย่างเหมาะสมแล้ว นักเรียนจะต้องรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเอง จัดการกับความคิดและอารมณ์ของตนเองได้อย่างเหมาะสม บอกความคิดและอารมณ์ความต้องการของตนเองได้ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การมีมารยาททางสังคม สิ่งที่ดูเล็กน้อยแต่สำคัญต่อความก้าวหน้าในชีวิต การให้เกียรติผู้อื่น การแสดงความชื่นชม การมีความมั่นใจนะคะในการแสดงออกที่ถูกต้อง รู้จักชื่นชมผู้อื่น รู้จักกาลเทศะ แสดงตนให้เหมาะสมทั้งการแต่งกาย การเข้าสมาคม ควบคุมอารมณ์และการแสดงออกได้นะคะ สามารถจำแนกอารมณ์ความคิดด้านบวก ด้านลบของตนเองได้ หากตัวเองนะคะมีความโกรธ โมโห และคิดที่จะทำร้ายตัวเอง นักเรียนจะต้องรู้แล้วว่านั่นคือการที่เรามีความคิดด้านลบ และเริ่มทำร้ายตัวเองนั้นคือการแสดงออกไม่เหมาะสมแล้วนะคะ เราควรจะยับยั้งหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราอย่างไรนะคะ กับอีกด้านหนึ่งนะคะ นักเรียนมีความคิดด้านบวก อยากจะมีความรู้ อยากจะมีความสามารถ หากยังทำอะไรที่ไม่ได้นะคะ ตามความตั้งใจ เช่น เวลาเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะ เห็นเพื่อนๆคนอื่นๆทำงานได้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่งานของเราเรายังบกพร่องอยู่ หรือยังมีข้อที่ต้องแก้ไขปรับปรุงอยู่ เราก็มีการแสดงออกอย่างเหมาะสม คือเข้าไปพบคุณครู ปรึกษาและแก้ไข นั่นคือการแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ ขจัดความคิดอารมณ์ด้านลบในสถานการณ์ต่างๆ และแสดงออกอย่างเหมาะสมได้ มีข้อสงสัยอะไรในห้องเรียน นักเรียนจะพูดขึ้นมาเลยได้ไหมคะ พูดแทรกขณะครูสอนเลยได้ไหม ครูคิดว่าคงไม่เหมาะสมนะคะ หากเรามีข้อสงสัย เราควรจะยกมือ และสอบถามคุณครูเมื่อคุณครูอนุญาต นะคะ การแสดงออกอย่างเหมาะสมนั้นนะคะ เป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะการกล้าแสดงออก ก็คือฝึกฝนโดยการพูดคนเดียวหน้ากระจกบ่อยๆก็ได้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตนเอง นะคะ ไม่ว่าจะด้านบุคลิกการแสดงออก หรือการพูด การแต่งกาย หลังจากนั้นลองใช้เวทีในการ สื่อสาร เช่นการฝึก การแสดงออกนะคะ การต่อรองสินค้ากับแม่ค้าต่างๆนะคะ อาจจะลองโทรคุยกับพนักงานนะคะ เช่นตัวแทนประกัน เขามีเวลาคุยกับเราเยอะ เพราะเขาต้องการให้ข้อมูลกับเรา ลองฝึกการพูดคุยนะคะ กับคนแปลกหน้า คนไม่คุ้นเคย นะคะ ต่อรองหรือปฏิเสธบ่ายเบี่ยง สิ่งที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่เรา ไม่อยากจะทำ รู้จักปฏิเสธ หากเหตุการณ์หรือ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานั้น อาจจะก่อให้เกิดความ เสียหาย อันตราย รู้สึกไม่ปลอดภัย นะคะ จะต้องกล้าที่จะปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยงนะคะ การร้องขอ การขอความช่วยเหลือ บางครั้งหากสิ่งที่เราช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเกิดประโยชน์ เราก็ควรจะทำและอาสาที่จะทำด้วยความเต็มใจ นั่นคือการแสดงออกอย่างเหมาะสม นะคะ การฝึกฝนในแบบต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น หลังจากนั้นเริ่มพูดแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมบ้าง ในห้องเรียนบ้าง กับกลุ่มเพื่อนบ้าง ให้ความเชื่อมั่นในตนเอง และเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมงาน สมาชิกในห้อง และ เข้าใจยินดีรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย นะคะ คำแนะนำท้ายเรื่องนะคะ ก่อนจะจบ คุณครูมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเทคนิคการแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ มาให้พวกเรานั้นได้ลองพิจารณาดูว่า สิ่งที่จะให้นี้เหมาะสมหรือไม่นะคะ เขาบอกว่าคนที่กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมนั้นแล้วนะคะ ควรที่จะมีการสนับสนุนนะคะ เช่นหัวหน้าชั้นของเรานะคะ เป็นคนที่มีความขยัน มีความเอาใจใส่ มีความเสียสละนะคะ ต่อเพื่อนสมาชิกในห้อง เราควรสนับสนุนนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เพื่อนนั้นเกิดความมั่นใจในตนเองนะคะ หากสิ่งที่เพื่อนทำเป็นสิ่งที่ดี เราควรกล่าวชื่นชมให้กำลังใจนะคะกับหัวหน้าห้องของเรา หากพบเพื่อนที่ยังไม่กล้าแสดงออกนะคะหรือเขินอาย การรอให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นก่อน เราจะต้องรู้จักชมเชยความคิดนะคะการแสดงออกของเขา เช่น การบอกว่าสิ่งที่เพื่อนพูดนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะสำหรับความคิดเห็นนี้ดีเลย เราสนับสนุนมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า เราต้องทำอย่างจริงใจนะคะ หากเห็นว่าความเห็นนั้นดีจริงก็ชมไปเลยนะคะ ความเห็นนี้ดีมากเลย อย่าด่วนตัดหน้าแสดงความคิดเห็นของเพื่อน หรือเอาแค่ความคิดเห็นของตนเองอยู่ฝ่ายเดียว แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ อาจจะทำให้เพื่อนรู้สึกประหม่าได้นะคะ หากเรารู้ว่าเรามีความสามารถหรือเก่งกว่าเพื่อน เราก็ควรยอมเพื่อนบ้าง ให้โอกาสเพื่อนได้แสดงออกบ้าง นั่นเป็นการเปิดโอกาสให้เพื่อนแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ ด้วยความมั่นใจในตนเอง โอเคนะคะ วันนี้คุณครูอ้อนะคะ จบในเรื่องของการแสดงออกอย่างเหมาะสมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากเรามีโอกาสได้พบกันนะคะ เราอาจจะต้องมีเกมหรือมีคำถามนะคะในชั้นเรียนเพื่อเป็นการทดสอบพวกเราให้แสดงออกอย่างเหมาะสมต่อไป วันนี้ครูอ้อฝากไว้แค่นี้